สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้คุณยายบ่นอยากทานขนมครกค่ะ เดี๋ยวป้าจัดให้ค่ะ ป้าจะไปชวนคุณยายแคะนะคะ ป้าก็จะมาเตรียมวัตถุดิบให้เรียบร้อยก่อนค่ะ และเดี๋ยวจะยกไปแคะกันที่บ้านคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะคะ ในส่วนของขนมครกนะคะ ก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะคะ เป็นส่วนตัวแล้วก็ส่วนหน้านะคะ ส่วนตัวขนมก็จะประกอบไปด้วยนี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ซึ่งสมัยโบราณจะนิยมเอาข้าวไปแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็ไปโม่นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีข้าวสำเร็จรูปนะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ แล้วก็กะทิ น้ำปูนใส น้ำเปล่า ข้าวสวยหุงสุก น้ำตาล เกลือป่นค่ะ นี่คือในส่วนของตัวขนมนะคะ เดี๋ยวเราทำในส่วนของตัวขนมกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปพบกับช่วงที่2 เป็นการทำหน้าขนมค่ะ ป้าจะใช้วิธีปั่นเลยนะคะ ผสมกันในเครื่องปั่นเลยค่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ อันนี้เป็นข้าวสวยหุงสุกค่ะ นี่ค่ะ ไปปั่นด้วยกะทิกันเลยค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ เกลือป่นอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชา น้ำปูนใสค่ะ ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะคะ ให้เขาปั่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ ป้าปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะ น้ำปูนใส น้ำเปล่านะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็พักตัวขนมของเราไว้นะคะ สักครู่ค่ะ เราไปทำส่วนผสมของหน้ากันนะคะ เยอะมากเลย สงสัยจะทานกันไม่หมดแน่นอน ในส่วนผสมของหน้าขนมนะคะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ น้ำตาลทรายเกลือป่น แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ก็ชิมรสกันดูนะคะ ชอบหวานมาก หวานมากหวานน้อยก็ตามชอบเลย เกลือป่นไปนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย ค่ะ แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ อันนี้เป็นผ้าขาวบางป้าพันๆไว้นะคะ สำหรับจุ่มน้ำมันเช็ดเบ้าขนมครกนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ นี่ค่ะ มาบ้านคุณยายแล้ว สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวดูนะคะ นี่คุณยายนะคะ ด้วยความที่คุณยายอยากจะทานมากๆนะคะ คุณยายติดเตาถ่านให้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะคุณยายบอกว่าเบ้าขนมครกนะคะ สมัยโบราณจะใช้เป็นดินเผานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแคะเนี่ยเขาจะติดได้ง่ายๆ ถ้าเราทำไม่เป็นนะคะ อันนี้คุณยายเป็นอันนี้เป็นถาดอะไรคะคุณยายเป็นถาดเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้คุณยายจะต้องทำยังไงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันใช่ไหม
อืม
ใส่น้ำมัน หล่อไว้นะคะ ทุกอันเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ
อีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อยเหรอ น้อยไปใช่ไหม อันนี้เป็นกระทะเขาเรียกอะไรล่ะ เบ้าขนมครกที่ยังไม่เคยใช้งานนะคะ ยายบอกว่าต้องใส่น้ำมันหล่อไว้อย่างนี้ใช่ไหม เผาก่อนนะคะ เผาสักครู่ใช่ไหม นานไหม
อืม ก็เหมือนเราจะทอดไข่นะ
ว้าว อ๋อ เหมือนเราจะทอดไข่นะคะก็คือ
ทอดไข่ดาวแหละ
ต้องเผากระทะก่อนนะ โอเค สักนานไหมคะ เผาไว้สักครู่นะคะ อันนี้พอเผาไปสักครู่นะคะ เราก็จะเอาน้ำมันออกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้ำมันออกหมดแล้วนะคะ แต่ไฟเขาแรงเกินนะคะ ต้องระวังนิดนึง ค่ะ ก็จะลองหยอดดูอันนึงก่อนไหมคุณยาย
อืม
คุณยายจะลองหยอดอันนึงก่อนนะ เพราะว่าไฟเขาแรงไปนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ
หยอดหยอดนี่ก่อน
หยอดริมๆก่อนใช่ไหม
มาวาง มาวางตรงนี้
เอาวางตรงนี้ โอเค ประมาณนี้เนาะ
อืม
อันนี้เราจะยังไม่ทานใช่ไหมอันแรกเนาะ ต้องหยอด ต้องคนแป้งทุกครั้งนะคะ ถ้าไฟแรงนะคะ เขาจะไหม้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ตามด้วยหน้าขนมได้เลย
มันอะไรนะมาคะ
น้องแมวสามขาได้กลิ่นขนมใช่ไหมลูก หนูรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเล่นด้วย ทำขนมก่อน แล้วก็หยอดต้นหอมลงไป
ยังไม่ทั่วเอา
อ่ะเหรอ อันนี้ยังใช่ไหม ใส่หรือยัง
อืม
ยัง คิดว่าใส่แล้วอันไหน
อันนี้
อันไหน
อะไร
มันเต็มหมดแล้ว น่าจะใส่แล้วนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ใช้มือเลยนะ อ่ะใส่เยอะเลย
อืม
อ่ะ โอเค โอเค ต้องเอาฝาปิด ใส่เยอะหน่อย ยายชอบ แล้วก็เอาฝาปิดไว้ค่ะ จะสำเร็จไหมคะคุณยาย ใช้ได้หรือยังคะคุณยายดูซิ ว้าว เพราะว่าไฟเขาแรงไปเนาะ ไฟแรง
ไม่มีน้ำขี้เถ้ากลบ
ไม่มีขี้เถ้ากลบเหรอ อันนี้ถือว่าถ้าไม่สวยก็ทิ้งไป เดี๋ยวทำใหม่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะคะ ใช้ได้หรือยัง ยังต้องรอให้ขอบๆเนี้ยเขาเกรียมๆก่อนนะคะ และช้อนที่จะแคะต้องจุ่มน้ำมันก่อนค่ะ
เด็ด
อันนี้ไว้ตักขี้เถ้าใต้เตา ไม่มีขี้เถ้าเลยค่ะ
ก่อน
ว้าว เอาลองดูซิ เอาจุ่ม จะร่อนไหม โอ้ย สวยเลยค่ะคุณยาย นี่ค่ะ แคะได้แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ดำไม่สวย อันนี้ไม่สวย โอ้ย แล้วทำยังไงล่ะ ต้องเอาอันนี้นั่นไว้เนาะ เดี๋ยวไหม้หมด เอาน้ำมันหล่อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแคะที่เหลือจนเสร็จ นี่ค่ะ ขนมออกมาไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกระทะที่2ค่ะ
รีบหยอดนะ
คุณยายรีบหยอดมา
นี่แป้งกำลังดีอ่ะ
แป้งสวยใช่ไหมแป้งสวยมาก ทำด้วยเตาถ่านนะคะ จะยากนิดนึงตรงที่ต้องคุมไฟนะคะ ถ้าเราใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะปรับไฟได้นะคะ จะหยอดตัวไปประมาณ 3/4ใช่ไหมคุณยาย โอเค แล้วทีนี้เราก็ตามด้วย อันเนี้ยกระทะนี้ก็จะได้กินแล้วล่ะ <laughs> กระทะแรกมันน้ำมันมันเยอะไม่อยากให้กินเนาะ อันนี้ โอเค แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ตอนนี้ไฟเขาเริ่มอ่อนแล้วก็จะไม่ไหม้แล้วล่ะค่ะ ว้าว กระทะนี้สวยมากๆเลยคุณยาย เดี๋ยวสักครู่นะคะ รอให้ขอบเขาเกรียมๆก่อนนะคะ ถึงค่อยแคะปิดไว้อีกสักครู่ค่ะ อันดูหน้าคนอยากกินรอก่อนนะคะ น่าจะแคะได้แล้วนะคุณยาย
กินขนม
คุณยายบอกว่าสมัยก่อนนะคะ จะต้องทุบช้อนให้เป็นแบนๆนะคะ จะได้แคะง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ โอ้สวยมากเลยคุณยาย ว้าว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวต้องอันนี้ เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวป้าแคะจนเสร็จนะคะ ร่อนเลยค่ะ ใครบอกว่าเขาติดก้นกระทะ แต่อุ้ยแต่ก้นดำอ่ะคุณยาย เดี๋ยวป้าแคะจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ กระทะที่2นะคะ ก้นก็ดำไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวทำกระทะที่3กันค่ะ นี่กระทะที่3สวยงามมากค่ะคุณยาย นี่ค่ะกระทะที่3นี่แคะง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะร่อนมากเลย บางคนบอกว่ากระทะใหม่เนี่ยจะติดนะคะ มีคนบอกว่าใช้สูตรป้าแล้วเละติดกระทะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องทำกระทะให้เป็นนะคะ ก็จะไม่ติดค่ะ เดี๋ยวป้าแคะจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าแคะที่เหลือจนเสร็จแล้วกลับมาดูกันนะคะ คุณยายทานตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ สมาชิกไม่เอาลูกออกไป อร่อยไหมคะยาย
อืมใช้ได้
ใช้ได้เหรอ ใช้ได้ <laughs> สมาชิก2ตัวข้างนอกนู้นมองอยู่ เดี๋ยวนะลุงนะ เดี๋ยวให้นะคะ คุณยายทานให้หายอยากเลยค่ะ <laughs> อร่อยเปล่า อร่อยไหมคะ ยายบอกเค็มไปนิดนึงใช่ไหม อันนี้เราเติมน้ำตาลให้หน่อย เติมกะทิที่หน้าไปนิดนึง คือรสชาติดีสำหรับป้านะคะ แต่คุณยายเนี่ยทานรสจัดไม่ได้นะคะ อร่อยไหม
อืม
คำเดียว <laughs> อย่างเดียว นี่ค่ะคุณยายยกไปทานเลย
เออ ขอบใจมากนะลูกนะ อุตส่าห์ทำให้แม่กิน
<laughs> เหรอชิมแล้วอร่อยหรือเปล่า
อร่อยไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วละมั้งวันนี้
วันนี้คุณยายไม่กินข้าวเย็นนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่มาดูกันชัดๆนะคะ ขนมครกของป้านะคะ การหยอดกระทะแรกนะคะ ก้นเขาจะดำๆไม่เกรียมสวยแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องปรับไฟนะคะ ให้ไฟค่อนข้างอ่อนกลางๆนะคะ ค่ะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะทานต่อค่ะ
ทานต่อเลยค่ะ อร่อย ยายบอกอร่อย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ